สวัสดีครับ มาพบกับช่องเฮียไก่อุดร มื้อดีพระนคร Channel ครับผม มื้อนี้ก็ ผมก็สิพาเบิ่งรีสอร์ทยามเช้าๆครับผม ก็สิปั่นรถสำรวจครับผม ปั่นจักรยานคู่ใจครับ ก็สิไปเบิ่งร้านอาหารครับผม แล้วก็โต๊ะสนุก แล้วก็รีสอร์ทครับ เฟื่องฟ้าอยู่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรครับผม จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆทั้งหลาย มาเบิ่งการเป็นอยู่ของผมนะครับ ว่าผมอยู่กินจั่งใด เป็นจั่งใด ว่าหน้าที่การงานเป็นจั่งใดครับผม แล้วก็สิพาครับ เบิ่งบรรยากาศรีสอร์ท แล้วก็สิบรรยายให้บอกนำนะครับ ว่าอิหยังเป็นจั่งใดประมาณนี้ จั่งใดอันดับแรกก็เดี๋ยวพาเบิ่งอันจักรยานคู่ใจนะครับเนาะ จักรยานคู่ใจ นี่ครับ นี่ก็จักรยานของผมเด้อ นี่เดี๋ยวสิพาปั่นนะครับ ไป เดี๋ยวสิพาออกเดินทางไป Let's go อันนี้ก็จะเป็นทางครับ ทางลงมาร้านอาหารนะครับ ทางลงมาร้านอาหาร นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านพักของพ่อเลยครับเด้อ อันนี้ก็เป็นทางเข้ารีสอร์ทอีกทางหนึ่ง นี่มองไปไกลๆก็จะเห็นรีสอร์ทเฮานะครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกครับผม โต๊ะสนุก โต๊ะสนุกยามเช้า ยามเช้าๆสิยังบ่มีคนมาดอกครับ มันเช้าอยู่ บ่มีไผเฝ้า นี่ครับ โต๊ะสนุก โต๊ะสนุกครับผม เฟื่องฟ้าโต๊ะสนุกเด้อ บรรยากาศครับผม ยามเช้าๆสิก็อากาศดี อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเฮา ก็จะเป็นร้านอาหารเฟื่องฟ้า นี่ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ โซนห้องน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนจอดรถ กำลังปรับปรุงใหม่ นี่ครับ โซนจอดรถ อันนั้นก็จะเป็นไฟแดงบ้านผือครับผม สามแยกอำเภอบ้านผือ อุดรครับผม นี่ครับ บรรยากาศหน้าร้านเฮา นี่ครับ บรรยากาศหน้าร้าน ร้านเฟื่องฟ้า ร้านเฟื่องฟ้านะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้า ร้านเปิด 10 โมงนะครับ 10 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ร้านเปิด 10 โมงเช้า
พี่น้องเอ๋ย 10 ปี
ร้านอาหารเราบรรยากาศ
20 ปีลำบ่เห็นกวางมายามมัง
บรรยากาศร้านอาหารอันนี้ก็เป็นทางเข้าครับผม
เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวน้อ
ทางเข้าร้านอาหารครับ
ไผว่าเมืองอีสาน
อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ครับผม
เศร้าให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งสั่นแล้ว
ครับ อันนี้เป็นไฟแดง
เสียงพิณแคน เสียงโป่งลาง เสียงโหวดยังเจ้า
ทางไปท่าบ่อครับผม
มันสิเศร้าบ่อนจังใดน้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ครับ ก็ผู้ใดมาก็สิได้มาพบกับพี่พงษ์สิทธิ์ คำภาครับผมนี่ บทเพลงเพื่อชีวิตครับ เพลงสากลยุค 60 ครับผม มาเจอกับเราได้ซุมื้อนะครับ นี่ครับ พงษ์สิทธิ์ คำภา หน้าตาลาวก็สิคือพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์แหละครับ คล้ายๆ กัน แล้วเป็นเงาเสียงครับ นี่ร้านอาหารเฟื่องฟ้า อาหารตามสั่ง อาหารมีโต๊ะจีน รับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่ ในสถานที่ ตามงานเลี้ยงต่างๆ ครับผม อันนี้ก็
พี่น้อง
ร้านอาหารเนาะ
เอ้ย เพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำสุม
สามแยกบ้านผือ
ป่ากุ้มบอนคือแข้แกงหาง
ยามแลงก็บรรยากาศดีครับผม
ป่านางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นบ้านผู้บริหารเจ้าของร้านแล้วครับ อันนี้บ้านเจ้าของร้าน อันนี้เป็นที่ดินว่างเปล่าครับ ไว้ขายนะครับ ที่ดินนี่ผู้ใดสนใจสิมาเฮ็ดเต็นท์รถ หรือจะมาทำอะไร เฮาขายนะครับ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์ในป้ายครับผม อันนี้เราปั่นมานิดนึง มันก็จะมีนี่ครับ ป้ายเข้ารีสอร์ท นี่ครับ ป้ายเข้ารีสอร์ท เฟื่องฟ้ารีสอร์ทครับผม อันนี้ฮั้วทางเข้านะครับ ติดคลองเลย ฮั้วก็พังๆ เนี่ยแหละ เดี๋ยวกำลังสิต่อเติมครับผม เดี๋ยวกำลังสิเฮ็ดใหม่ นี่ก็ทางเข้ารีสอร์ทเฮานะครับ ทางเข้ารีสอร์ทเฮานี่ครับ อันนี้ก็หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว ผมก็ต้องตัดอีกแล้ว
พี่น้องเอ๋ย เสียงพิณยังห่าว เสียงแคนยาวดังตุ้มเติน มีคลองน้อย อีสานทำให้จั่งได้เอิ้นให้พี่น้องมาโฮมตุ้มเอาซอยสู้
ไว้เลี้ยงปลา
สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
ไทบ้านมาตกปลา พี่น้อง มาหาปลากันนะครับ บ่แม่นจระเข้เด้อ จระเข้เอาไปปล่อยฟาร์มแล้ว นี่นะครับ อันนี้ถ้ามองไปอย่างนี้เราก็จะเห็นโต๊ะสนุ้กกับร้านอาหารนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วรีสอร์ทเรา อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเฮาเด้อครับเด้อ นี่ครับ รีสอร์ทเฮาก็กำลังปรับปรุงใหม่ครับ กำลังไล่ห้อง ทาสีห้องใหม่ อันนี้ก็ทาสี ทาสีกำลังปรับปรุงใหม่ สีผมทาเองนะครับ เฮ็ดเองเบิดซุอย่าง อันนี้รีสอร์ทเรา บรรยากาศรีสอร์ท บรรยากาศรีสอร์ทนะครับ โอ้โห ร่มเย็น ร่มรื่น สดชื่นจริงๆ อากาศยามเช้าเย็นสบายครับผม
มื้อนี้เป็นวาระเริ่ม ขอเสริมทรงดำรงศีล โหดโป่งลางแคนพิณ เสียงศาสตร์ศิลป์ทำนองเข้า เอิ้นบ้านเฮามาโฮมตุ้ม มาซุมนุมกันพวกหมู่ มาฮ่วมทางสร้างสรรค์ มาฮ่วมกันเชิดชู ประเพณีพี่และน้องของเจ้าเผ่าอีสาน
อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของผมนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องพวกซักผงซักผ้าของลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครับผม เคาน์เตอร์นี่ก็ เคาน์เตอร์นี่ก็สิเป็นเหมือนในห้องครับ อันนี้สำหรับไว้ผมเฝ้า เฝ้าแล้วก็นั่งกินคงกินข้าวก็สินอนพักอยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็นที่อาบน้ำล้างถ้วยล้างจานเนาะ ตู้เย็นเฮานี่ครับ ตู้เย็น ตู้เย็นมีสองตู้ครับ ทีวีก็ใช้ได้เบิดครับ แต่ว่ามันเสาบ่ดีครับผม นี่ตู้เย็นครับผม ตู้เย็นเฮาเอาไปแช่ของนะครับเนาะ โอ้ย แช่ก็ว่างเปล่า บ่มีหยัง เพราะว่าบ่มักกินเหล้ากินเบียร์ครับผม นี่ก็สิเป็นหม่องนั่งเล่น เวลาหมู่พวกมา หมู่พวกมาสังสรรค์ก็สินั่งตรงนี้แหละ ก็สิกินข้าวกันตรงนี้ นี่สิเป็นเคาน์เตอร์เขา อันนี้ก็สิเป็นไว้หม่องนั่งเล่นส่องเบิ่งลูกค้า อันนี้ใบอนุญาตครับผม ใบอนุญาต ใบอนุญาตของเรา อันนี้ตู้กุญแจเนาะ อันนี้ไว้จดรายการครับผม รายการพวกลูกค้าเข้ารีสอร์ท ออกรีสอร์ทเนาะ อันนี้ก็มีทีวีให้เบิ่ง มีกล่องไวไฟ อันนี้ที่นอนครับผม ยามผมขี้คร้าน ขี้คร้าน บ่มีลูกค้าก็สิลี้หลับนอนล่ะครับ ก็สิลี้นอนตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นรอบข้าง ทางเข้าอีกข้างหนึ่ง ทางเข้ารีสอร์ทด้านข้างนะครับ ด้านข้างโรงแรม โรงเรียนบ้านผือพิทยาคารนะครับ มันก็สิทะลุมาโรงเรียนบ้านผือมาอุดร ก็สิเลี้ยวเข้ามาได้ครับ เลี้ยวขวา นี่ครับ รีสอร์ทเรา อันนี้ก็สิเป็นป้ายซุ้มครับ ซุ้มผมครับผม ป้ายซุ้มบ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดเล่นไปนะครับ ซุ้มหยังน้อ ซุ้มมือปืนพระ มือดีพระนครวะนะ รีสอร์ทเฟื่องฟ้า ติดต่อได้พะนะ มีฮอดกุญแจมือ มีฮอดรูปปืน โอ้ สายตำรวจตัวนี้ เอ้ย บ่แม่นสาย เอ้ย ผู้ช่วยงาน อยู่ทางตำรวจซื่อๆ เอาละครับ ก็บ่มีหยังหลายนี่ครับ บรรยากาศยามเช้า อันนี้ก็จักรยานคู่ใจเฮา โอ้ จักรยานคู่ใจก็เท่ๆ คันละบักแพงนี่นี่ คันละ 20,000 กว่าบาทพุ้นนะ คันหนึ่งก็ 20,000 กว่าบาท ปั่นขี่มอเตอร์ไซค์เขาบ่ได้มองเด้ บัดปั่นจักรยานคันนี้ โอ้ ผู้สาวมองหลายหลาย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศธรรมชาติครับผม ไว้พาผู้สาวมานอนเล่นผีผ้าห่ม เล่นจ้ำจี้ครับผม ไว้กอดกัน ไว้นอนกอดยามเช้าๆ เล่นผีผ้าห่มแล้วก็ออกกำลังกาย ย่างออกมานั่งลงกินกาแฟกันตรงนี้ แล้วก็ย่างเล่น เบื่อๆ ก็ไปแทงสนุก นี่ก็ทางเข้านะครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายครับผม นี่ครับ อันนี้ก็โอเค ตามนี้เนาะครับ คลิปนี้ก็ลงให้เบิ่งการเป็นอยู่ การหน้าที่การงานของผมนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องของเฮียไก่อุดรมือดีพระนครแชนแนลนำนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดติดตามแล้วก็กดหัวใจ แล้วกดไลค์กดแชร์นำนะครับ จั่งใดก็ ส่ำนี้นะครับ บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอะไรดีๆ มาลงให้ดูครับผม บ๊ายบาย